ภายสายออกกำลังกายอย่างขนส่วนแล้วก็สุขภาพดีค่ะวันนี้กวางมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนําค่ะนั่นก็คือตอนนี้เลยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากพืชนะคะ MX โปรตีนค่ะเขามีสารสกัดจากถั่วอัลมอนต์ถั่วเหลืองแล้วก็ถั่วต่างๆ10ชนิดเลยค่ะย่อยง่ายดูดซึมไวแล้วก็ที่สําคัญไม่มีแลคโตส ส่วนตัวกวางชอบทนอานออกกําลังกายเสร็จทดแทนน้ํอาหารเลยนะคะเพราะว่ามีแคลอรี่ต่ําแล้วก็สามารถคุมนักได้ดีค่ะลดช็อกและทางนง่ายแค่ชงกับน้ําปล่าก็สามารถทานได้เลยนะคะตรงมีกวางแนะนําเลยค่ะ เอาใจคนรักสุขภาพต้อง MX โปรตีนเพียวโปรตีนจากถั่วอลมอนด์ประสานถั่วเหลืองสกัดแบบไอสโซเลตและถั่วจากทั่วทุกมุมโลกรสช็อกโกแลตอร่อยทานง่ายแน่นอนค่ะทานเป็นประจำทุกวันช่วยบำรุงฟื้นฟูซ่อมแซมเสริมเซลล์ดีๆให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น ก็็จะมาแนะนำโปรตีนที่ทำมาจากพืชค่ะนั่นก็คือ MX โปรตีนนั่นเองค่ะ MX โปรตีนนะคะเป็น Plants Based โปรตีนค่ะที่สกัดจากถั่วต่างๆแล้วก็ทธัญพืชค่ะเหมาะกับทุกเพศทุกวัยค่ะและที่สำคัญนะคะย่อยง่ายไม่มีแลคโตสค่ะแนะนำ MX โปรตีนหลังออกกำลังกายค่ะเพราะเป็นโปรตีนที่ดูดซึมไวนะคะจะช่วยในเรื่องของการเื่นฟูแล้วก็ดูแลกล้ามเนื้อของเราค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะลองไปช็อปกันได้ค่ะพลนงสเตรปโปรตีนที่ทั้งอร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพค่ะบอกเลยว่าคุ้มมาก